สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกับครูปอยในช่องครูปอยคำโปย Story กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูปอยก็จะขอมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ที่เราชอบเห็นในหลายสนามสอบจะชอบนำไปออกข้อสอบกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการประกันคุณภาพภายในภายนอกต่างๆนะคะ ที่จะพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่บ่อยๆอ่ะวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในเรื่องนี้กันค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะมาดูความหมายก่อน ความหมายของการประกันคุณภาพคืออะไรนะคะ การประกันคุณภาพก็หมายถึงกิจกรรมหรือปฏิบัติการทั้งมวลที่เป็นระบบและมีการวางแผนล่วงหน้า อันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะสร้างความมั่นใจในระดับหนึ่ง ว่าสินค้าหรือบริการหนึ่งๆจะมีคุณภาพตามข้อกำหนดที่วางไว้ อันนี้ก็คือเป็นการประกันคุณภาพทั่วๆไปนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งของการประกันคุณภาพการศึกษาบ้าง การประกันคุณภาพการศึกษาหมายถึงการบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรมตามภารกิจปกติของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการทางการศึกษา ทั้งผู้รับบริการโดยตรง ได้แก่ผู้เรียน ผู้ปกครองเป็นต้น และผู้รับบริการทางอ้อม ได้แก่สถานประกอบการประชาชน และสังคมโดยรวมเป็นต้น อ่ะ อันนี้ก็คือคุณ ความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ต่อมามาดูตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าการประกันคุณภาพการศึกษา หมายความว่า การประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา แต่ละระดับและประเภทการศึกษา โดยมีกลไกในการควบคุมตรวจสอบระบบบริหารคุณภาพการศึกษา ที่สถานศึกษาจัดขึ้น เพื่อให้เกิดการพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และสาธารณชนว่า สถานศึกษานั้นสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานทางการศึกษา และบรรลุเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่กำกับดูแล เพื่อให้การดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ให้หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษา มีหน้าที่ในการให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ และแนะนำสถานศึกษา เพื่อให้การประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อ่า นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด สรุปง่ายๆก็คือว่าจะต้องมีการประกันเพื่อให้บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีความเชื่อมั่นนะคะว่าสถานศึกษาของเราเนี่ยมีมาตรฐานนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมามาดูที่ความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษานะคะมีความสำคัญอยู่สามประการก็คือ หนึ่ง ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลคุณภาพการศึกษาที่เชื่อถือได้ เกิดความเชื่อมั่นและสร้างและสามารถตัดสินใจเลือกใช้บริการที่มีคุณภาพมาตรฐาน สอง ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพซึ่งจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและเกิดความเสมอภาคในโอกาสที่จะได้รับการศึกษา บริการการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง สาม ทำให้ผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษา มุ่งบริหารจัดการศึกษาสู่คุณภาพและมาตรฐานอย่างจริงจังซึ่งมีผลให้การศึกษามีพลังที่จะพัฒนาประชากรให้มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องอ่านะคะความสำคัญก็คือมีอยู่สามด้านด้วยกัน ต่อมาเรามาดูที่ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาซึ่งตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบเจ็ด จะประกอบไปด้วยสองระบบค่ะคือ หนึ่ง ระบบการประกันคุณภาพภายในและ สอง ระบบการประกันคุณภาพภายนอกนะคะ อ่ะระดับการประกันคุณภาพการศึกษาจะแบ่งออกเป็น อ่า สามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การควบคุมคุณภาพก็คือการกำหนดมาตรฐานและพัฒนาสู่มาตรฐานที่กำหนดไว้นั้นนะคะ สอง การตรวจสอบคุณภาพคือการตรวจและติดตามให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ สาม การประเมินคุณภาพคือการประเมินโดยหน่วยงานที่กำกับในเขตและต้นสังกัดส่วนกลาง ต่อมามาดูกรอบแนวคิดการประกันคุณภาพการศึกษาตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ อ่ะคุณครูปอยจะชี้ให้เห็นความสัมพันธ์ของสองอย่างด้วยกัน สองช่องด้วยกัน ระหว่างการประกันคุณภาพการศึกษากับผล จากการจัดการศึกษานะคะ มาดูแต่ละข้อเลย การประกันคุณภาพการศึกษา หนึ่ง คือเป็นการประเมินคุณภาพการศึกษา สอง เป็นการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และ สาม เป็นการควบคุมตรวจสอบระบบการบริหารคุณภาพการศึกษา หรือที่ย่อๆเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกันเลยกับตัวนี้นะคะ ที่เป็นสามระบบสามขั้นตอน ก็คือการประกันคุณภาพจะมีการประเมินติดตามแล้วก็ควบคุมตรวจสอบนั่นเอง ส่วนผลที่เกิดขึ้นนะคะ ผลการจัดการศึกษาจะเป็นยังไง หนึ่ง คือสถานศึกษาจัดการศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด สอง สถานศึกษาสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและสาธารณชน สาม สถานศึกษาพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และ สี่ ค่ะ สถานศึกษาจัดการศึกษาบรรลุเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษา นี่ก็คือ กรอบแนวคิดนะคะ ตามกฎกระทรวงประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมามาดูระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระบบการประกันคุณภาพภายในหมายถึง ระบบการประเมินผล และการติดตามตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จากภายในโดยบุคลากรทางการศึกษานั้นเอง หรือโดยหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นอ่ะอันนี้คือความหมายตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่ นะคะ ที่ได้กล่าวไว้ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นการประกันคุณภาพภายในก็คือมีการตรวจสอบจากภายในโดยบุคลากรของสถานศึกษานั้น หรือหน่วยงานต้นต้นต้นสังกัดนะคะ ที่มีหน้าที่กำกับดูแลนั่นเอง นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูหลักการสำคัญของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซึ่งว่าไว้ สาม ประการนะคะ ตามสำนักคณะกรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้กล่าวไว้คือ หนึ่ง จุดมุ่งหมายของการประกันคุณภาพภายในก็คือ การที่สถานศึกษาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ไม่ใช่การจับผิดหรือทำให้บุคลากรเสียหน้า โดยเป้าหมายสำคัญอยู่ที่การพัฒนาคุณภาพให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน สอง การที่จะดำเนินการให้บุกให้บรรลุเป้าหมายตามข้อหนึ่ง ต้องทำการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารจัดการ และการทำงานของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ไม่ใช่กระบวนการที่แยกส่วนมาจากการดำเนินงานตามปกติของสถานศึกษา โดยสถานศึกษาจะต้องวางแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการที่มีเป้าหมายชัดเจน ทำตามแผนตรวจสอบประเมินผล และพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบที่มีความโปร่งใสและมีจิตสำนึกในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คุณภาพการทำงานนะคะ อ่าข้อที่สาม การประกันคุณภาพเป็นหน้าที่ของบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ครู อาจารย์ และบุคลากรอื่นๆในสถานศึกษา โดยการดำเนินงานจะต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้เรียน ชุมชน เขตพื้นที่การศึกษา หรือหน่วยงานที่กำกับดูแล เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย วางแผน ติดตามประเมินผล พัฒนาปรับปรุง ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันผลักดัน ให้สถานศึกษามีคุณภาพ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่ดี มีคุณภาพ เป็นไปตามความต้องการของผู้ปกครอง สังคมและประเทศชาตินะคะ อ่ะ นี่ก็คือความสำคัญ สาม ข้อ หลักการสำคัญ สาม ข้อของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาค่ะ ต่อมามาดูภาระงานของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาว่าไว้นะคะ แปด ข้อด้วยกันคือ หนึ่ง การจัดระบบบริหารสารสนเทศ สอง การพัฒนามาตรฐานการศึกษา สาม การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า การตรวจสอบและทบทวนคุณภาพการศึกษา หก การประเมินคุณภาพการศึกษา เจ็ด การรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปี แปด การผดุงระบบการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ครูปอยนำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาที่จะชอบนำมาออกข้อสอบในหลายๆสนามด้วยกันนะคะก็ฝากให้ไปทบทวนนะคะรวมถึงทำข้อสอบต่างๆด้วยนะคะเผื่อว่าจะเจอเราก็จะยิ้มเลยนะคะถ้าเจอมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเราก็มีความรู้มาบ้างแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากพูดคุยเพิ่มเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดตามคุณครูปอยได้นะคะทาง YouTube ช่องครูปอยคำโปย Story นะคะและช่องอ่าและเพจนะคะ Facebook ครูปอยคำโปย Story ชื่อเดียวกันนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูปอยด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ